นางเอกดังโผล่ร่วมงานวันเกิดหมูพิมพ์ผกา เคียงข้างลูกชายสุดห่วง นาย ณภัทร ขึ้นชื่อว่าเป็นคุณแม่ที่ห่วงลูกชายสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างหมูพิมพ์ผกาเสียงสมบูรณ์ โดยหมูพิมพ์ผกาเริ่มเข้าสู่วงการจากการประกวดนางงาม จนได้รับตำแหน่งรองมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี 2531 ปัจจุบันยังคงรับงานละครอย่างต่อเนื่อง โดยหมูพิมพ์ผกาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เพราะเคยสมรสเพียง 3 เดือนแล้วเลิกลากันไป โดยไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกัน มีลูกชายคนเดียว คือน้องนาย ณภัทรเสียงสมบูรณ์ ซึ่งเป็นนักแสดงดีกรีพระเอก ล่าสุดทางด้านหมูพิมพ์ผกาได้ออกมาโพสต์ภาพหลังได้จัดงานฉลองวันเกิดเล็กๆ ภายในครอบครัว แต่เอ๊ะงานนี้กลับสะดุดตานางเอกสาวคนสวย ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก โผล่ร่วมงานวันเกิดหมูพิมพ์ผกา เรียกได้ว่ายิ่งตอกย้ำความจิ้น จนทำเอาหลายๆคนอดเรียกว่าที่ลูกสะใภ้ไม่ได้เลยจริงๆจ้า โดยงานนี้ทางด้านหมูพิมพ์ผกาได้โพสต์รูปภาพพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า วันเกิดปีนี้แม่ก็จะหัวเราะเสียงดังหน่อย อีอีอาอาฮ่าฮ่า thank you ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ